มาแล้วมาแล้วนี่ วันนี้พี่บ่าวได้ผักบุ้งมาเดี๋ยวจะมาทำ ผัดผักบุ้งกับกะปิ ผัดผักบุ้งกับกะปิ นะ ผัดผักบุ้งแต่ใส่กะปิ ผักบุ้งเห็นไหมสวยผักบุ้งนี่สวยงามผักบุ้งนี่นะ ดีต่อสุขภาพนะบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณนะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ชะลอวัยจะได้ดูเด็กเด็กเด็กใส่ใส่วิ่งวิ่งมันบีบ้าวนี่แหละไปเดี๋ยวเราไปทำผัดผักบุ้งกันนี่นะผัดผักบุ้งเนี้ยก็จะมีวัตถุดิบก็นี่ นี่นี่นี่เรามีผัดกับกะปิเรามีกะปิกะปิกุ้งนะกะปิกุ้ง นี่เห็นไหมกะปิกุ้ง อืมเราก็ตักกะปิกุ้งไว้นี่ ตักประมาณเท่านี้พอเราจะใส่มา เท่านี้พอ นิดเดียว เท่านี้พอ นะแล้วก็มีหอมมีกระเทียม แล้วเราก็มาทุบ ทุบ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  กระเทียมปีเบาทุบไว้แล้วทุบไว้มันหอมหอมมันเราพัดมันจะหอมหอม ทุบหอม หอมนะ อืม นี่ นะเอาพอแตกๆอ่ะทุบพอแตกๆมันจะเริ่มหอมบางคนก็หั่นแต่ว่าพี่บ่าวว่าแบบนี้ได้ดีว่าก็ได้แตกๆนี่ นี่ นี่ แล้วก็มาหั่นผักบุ้งไปเดี๋ยว นี่ทุบไว้แตกๆห้องเทียมมา อันนี้ไม่เอาแล้ว ปุ๊บเดี๋ยวผักบุ้งนี่เรามาหั่นผักบุ้งพี่บ่าวจะหั่นผักบุ้งนะ ผัดผักบุ้งกะปิ ผัดผักบุ้งกะปิ อันนี้อ่อนลูกแก อืม อืม นี่ เรียบร้อย นี่ได้เลยผักบุ้ง ผักบุ้งก็หั่นไปเรียบร้อย ผักบุ้งนี่บอกเลยว่าดีต่อสุขภาพมากนะ นี่ บำรุงร่างกายบำรุงผิวพรรณนะบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้เราเนี่ย ดูไม่แก่ดูสดใสวิ่ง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 นะใสกิ๊กกิ๊กมันปีบ้าเนี่ยเดี๋ยวบอกเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปผัดผักบุ้งกัน ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันไม่ต้องมา เดี๋ยวพอ งานน้ำมันมันเดือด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  แล้วก็ใส่หอมเทียมลงไป ครับแต่มันหอมๆ แล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปนะ ใส่ในน้ำนิดหน่อยก็ใส่น้ำเปล่าไปสักนิดนึง แล้วก็นี่กะปิ ใส่ลงไป เราผัดผักบุ้งใส่กะปิ ใส่เคย อืม เมนูง่ายๆอ่ะผัดบุงเกลือผัดบุงอันเนี้ยผัดผักบุ้งผัดเคยภาษาปากใต้ผักบุ้งผัดเคย เมนูง่ายๆที่พี่บ่าวชอบกิน ใส่ลงไป เคย ใส่หมากหมามันก็หอมดีนะพี่บ่าวชอบมาก็ใส่มา แต่จริงผัดพวกผักยาวก็ได้ก็เหมือนกันผักบุ้งผัดเคย ก็เรียกผัดผักบุ้งผัดเคย อืม เพิ่มความหวานเราก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยน้ำตาลทรายนะนิดเดียวพอสักนิดนึง ให้มันหวานหนึ่งแต่ประมาณนี้พอถึงช้อนชา น้ำปลานิดนึงเพิ่มความเค็มนิดหน่อยแต่จริงกะปิอันเค็มนิดนึงเนี่ย ล้นเลย <laughs> นี่ ผัดผักบุ้งสูตรพี่บ่าว สูตร กินเลยอร่อยไหม กินน้ำมันก่อน อืม อร่อย อยากให้หวานนิดนึงแต่ใส่น้ำตาลไป บางคนก็ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ แต่พี่บ่าวไว้หวานสักนิดมันจะกิน ได้เลย เห็นไหม ผัดผักบุ้งกับกะปิ ผัดผักบุ้งกะปิ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้สไตล์พี่บ่าวนี่เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อย นี่ เสร็จกินได้ เสร็จ นี่ผัดผักบุ้งกะปิผัดผักบุ้งผัดบุ้งผัดเคย ผักบุ้งผัดเคยผัดผักบุ้งกะปิ ผักบุ้งผัดกะปิ หรือผักบุ้งผัดเคยเออ เหมือนกันเลย กินกินกินจิ้มเลยอร่อยพี่บ่าวทำอร่อยพี่ เอาผักบุ้งมาผัดเคยอย่างอร่อยเลย อยากจะทำผักบุ้งผัดอะไรนะเขาเรียก ไม่ใช่กะปิ ผัดกับตัวฝักยาวก็อร่อยคั่วแห้งๆอ่ะคั่วเกลืออร่อยอืม อร่อยมาก อร่อยแบบแปลกๆอ่ะ <laughs> คือร้อยผิดปกติอ่ะร้อยมากที่สุดนะ อืม อืมอร่อยมาก อืม อืม อร่อยมาก ไปกินข้าวก่อน